สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดถ้ำเขาประทุนตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ วันนี้เป็นป่าธรรมชาติสวยงามที่สุดเลยค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณท้องพระโรง ในหุบผาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามีเวลาเดินทางมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ได้เลยครับ วัดอะไรครับอาจารย์หญิง
ค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนค่ะ
ครับผมอยู่ที่อำเภอเขาชะเมานะครับ
ค่ะ
จังหวัดระยอง
ค่ะ
แหมเมานี่ไม่ใช่เมาธรรมดานะครับเขาชะเมาครับไม่เป็นไรครับเพื่อนๆยังไงก็เราอยากจะ
เขาชะเมา
ชวนเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีเวลาแล้วก็ติดตามเรามานะครับ มาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานนะครับทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือเป็นรายการบุญต่างๆ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด แล้วก็มาเดินเที่ยวตามถ้ำกันนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ค่ะ
บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากๆเลย
ค่ะ ท่านใดชอบธรรมชาติมาเลย
แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวกันเยอะนะครับ
ค่ะ
ขนาดวัดอยู่ในป่าในหุบเขานะครับเพื่อนๆก็ยังมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาตลอดเวลาเลยนะครับ ทั้งวันธรรมดาวันเสาร์วันอาทิตย์วันขัตฤกษ์นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ พี่น้องประชาชนเดินทางมากันเนืองแน่นเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะไปน้อมสักการะบูชาไหว้พระกันหลาย ๆ ที่เลยเนาะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาติดตามกันเลยนะครับไปเลยครับอาจารย์หญิง
ค่ะ ไปค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางป่าเลไลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ทำบุญไหว้พระมาเที่ยวนะครับ กับที่สถานที่วัดแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณตรงนี้ บริเวณซ้ายมือก็มีพญานาคนะครับ ท้าววิรูปักษ์นะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นลักษณะขดตัวอยู่ที่ก้อนหินนะครับ ทอดหางยาวไป แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระกับสถานที่วัดแห่งนี้นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสและมีเวลาแล้วนะครับ ถ้าเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญกันนะครับทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์แล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดมีถ้ำมากมายเลยนะครับ ก็เดินเที่ยวกันให้ทั่วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็มากันได้ทุกวันนะครับเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากนะครับ ก็มีต้นไม้มีป่านะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆ ร่มรื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาแล้ว เราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ผิดหวังนะครับ ได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขในเวลาเดียวกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณในถ้ำนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณสถานที่นี้นะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมที่ ถ้ำพญานาคราชกันนะครับ บริเวณหลายๆสถานที่ วันนี้ได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขเต็มที่เลยนะครับ สำหรับพระพุทธรูปปางป่าเลไลนี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนนี้ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ก็เป็นแบบธรรมชาติเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นสีเหลืองทองนะครับ งดงามมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ ก็มีช้างน้อยนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่สำหรับใครที่มีโอกาสนะครับ อยากมาทำบุญไหว้พระกับสถานที่ที่นี่ก็ขอเชิญเลยนะครับ เดินทางกันมาได้ทุกวัน วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆนะครับ ติดตามกันมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปไหว้พระไปเดินชมตามถ้ำตามซอกตามซอย
อาจารย์น่าชักเหนื่อยพูดผิด
อาจารย์นัทรู้สึกเหนื่อยนะครับ วันนี้เสียงแห้งมากนะครับ เพราะว่า เราอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ในรถนะครับแอร์มันก็เย็น พอเราออกมาข้างนอกก็เจอร้อน พอจากเจอร้อนเสร็จเราเข้าไปในถ้ำมันก็เย็นที่สุดแล้วเสียงก็เลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เสียงแตกเสียงแผดนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการ เผยแผ่แล้วก็บรรยายให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังกัน ตามที่เราจะทำกันได้ก็ติดตามกันไปกันแล้วกันนะครับ เอาช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์หญิงพาเพื่อนๆไปด้านอื่นต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ค่ะไปค่ะไหว้พระกัน
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆเข้าไปที่ถ้ำพระกันนะครับ
เดี๋ยวพวกเราไปไหว้พระในถ้ำกันนะคะเดี๋ยวไปเลยค่ะ
ไปช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปไหว้พระในถ้ำกันนะครับ
ไปค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระศิวลีที่ปากถ้ำแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปไหว้พระกันเลยนะคะ ไปค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ถ้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะมาไหว้พระพร้อมกันค่ะ
ช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆไปบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปด้านอื่นต่อไปเลยค่ะ
สถานที่บริเวณในถ้ำนี้ก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆไปที่บริเวณพระแก้วมรกตนะครับที่ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณภายในนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ ลักษณะทางที่เราเดินเข้าไปนี้ก็เป็นลักษณะ ปูกระเบื้องนะครับ สำหรับสถานที่นี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาเสมอๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะพญานาคนะครับ แล้วก็มีรูปหลวงปู่นะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำพระแก้วมรกตแล้วนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ ที่บริเวณชั้นบนนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ มาทำบุญไหว้พระกับสถานที่วัดนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ พระแก้วมรกตนี้ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในถ้ำตรงนี้นะครับ งดงามมากเลยนะครับ และก็ส่วนบริเวณด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ บริเวณด้านขวาตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธร ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นองค์สีเหลืองทองนะครับ บริเวณในถ้ำตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่ตามบริเวณ เชิงหินนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะในถ้ำของ พระแก้วมรกตนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาทั้งไกลทั้งใกล้นะครับ มาทำบุญไหว้พระกับสถานที่ตรงนี้นะครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณถ้ำนะครับ ในนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาเที่ยวมาไหว้พระกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ สีเหลืองทองงดงามมากเลยนะครับ
ช่วงนี้มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันนะครับ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระปฐมเทศนาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่น ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมา น้อมสักการะบูชาขอพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่อื่นต่อไปเลยนะครับช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ถ้าเรามองด้านหน้าแล้วเป็นลักษณะ ปางนาคปลกนะครับ เดี๋ยวเรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปปางมารวิชัย ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรามาขอพรกันก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขอพรกับพญานาคราชนะครับ เรียกว่าพญานาคราชศรีตตะนาคราชนะครับช่วงนี้ เราตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆขอพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดเวลาติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ วันนี้สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้าอยากมาเที่ยวนะครับ มากันได้ทุกวันเลยนะครับ หรือจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพี่น้องประชาชนมากันเยอะนะครับวันธรรมดาก็พอสมควรเลยแหละนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมากันหลายคนเลยครับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดมาทำบุญไหว้พระวันนี้สำคัญก็คือ ทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากทางไกลทางใกล้ก็มาทำบุญถวายสังฆทานนะครับทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือว่าเป็นรายการบุญถวายค่าน้ำค่าไฟเป็นรายการบุญตามกำลังศรัทธากับที่วัดแห่งนี้นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเข้าถ้ำกันอ้าวช่วงนี้อาจารย์หญิงพาไปเลยดีกว่านะครับ
ค่ะไปเลยค่ะตรงนี้ไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันต่อไปค่ะไปค่ะ
ครับตอนนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณต้นไม้กระทืบโลงแล้วนะครับ นี่แหละครับสำหรับ คนที่ไม่มีกำลังนะครับ มากินต้นไม้กระทืบโลงนี้นะครับรับรองมีแรงแน่นอนนะครับ สถานที่บริเวณตรงนี้งดงามมากเลยนะครับเป็นลักษณะ ภูเขาและมีถ้ำสวยงามเลยนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำไปเยี่ยมชมในถ้ำกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ปากถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมดูนะครับว่าหินที่ห้อยลงมานี้เป็นลักษณะปากพญาแร้งนะครับ ปากนกแร้งนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติจริงๆเลยครับหน้าถ้ำนะครับ ก็มีต้นไม้นี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาขอโชคขอลาภกันที่ตรงนี้นะครับเราได้โชคได้ลาภกันจริงๆนะครับ สถานที่ตรงนี้แต่ละวันก็จะมีประชาชนเดินทางมาเยี่ยมเยียนกันนะครับมาทำบุญไหว้พระ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณ หินเสียนพญานาคนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาชมหินพญานาคนะครับ
ค่ะเศียรพญานาค ขอพรหน่อย
นี่ก็เป็นลักษณะร่องรอยที่มีคนเอาแป้งมาทานะครับ
เนี่ยดังไหม
เอาแป้งมาทาขอโชคขอลาภหินก้อนนี้เวลาตบลงไปแล้วนะครับเสียงดังกังวานนะครับ ก็มีผ้าสามสีนะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีคนถูกหวยนะครับ แล้วก็มาขอโชคขอลาภกันที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็บริเวณปากถ้ำที่เราจะเข้าไปนะครับเป็นหินย้อย เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับ เป็นลักษณะธรรมชาติหินย้อยนะครับ นี่ก็บริเวณในถ้ำอ่ะอาจารย์หญิงพาเพื่อนๆไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ เพื่อนๆคะเยี่ยมชมหินย้อยงดงามจริงๆเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราเจอพระพุทธรูปที่อยู่ในซอกหินแล้วนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นลักษณะหินย้อยเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ขาว
ไม่รู้กี่ล้านปีแล้วเนาะ แต่ละวันก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่กันเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะเข้ามาข้างในเนี่ยไม่ร้อนเย็น
ครับเราก็เข้ากันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พาเพื่อนๆเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นลักษณะหินย้อยนะครับเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยเนาะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณหินพญานาคราชแล้วนะครับ
หัวเข้าไปเล็กกว่านี้เหรอ
ตรงนี้ก็เป็นตัวพญานาคราชนะครับ ก็มีผ้าสามสีมีอะไรต่ออะไรมาผูกนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้ว ก็มากราบขอพรกันนะครับ
เนี่ยก้อนใหญ่คนตกอ่ะ คนมาเข้ามาถวาย อยู่บ้านร้อนนะมันก็แปลกนะแต่ว่าอุปทาน มาสี่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆเข้าไป เยี่ยมชมไปทั่วๆนะครับ
ค่ะไปเรื่อย
เป็นลักษณะหินย้อยนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ
ๆค่ะดูเสียดสีขาวสีขาวนวลเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเที่ยวตามถ้ำนะครับ มาที่นี่เราคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เพราะว่าอากาศมันร้อนเข้ามาในนี้เย็นสบาย
นี่เป็นลักษณะหินย้อยย้อยจริงๆเลยครับสวยจริงๆอันนี้เป็นสีธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ
ด้านหลังนี่อยู่เป็นท่านปู่
เป็นลักษณะหินธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้ทาสีนะครับ
น้อมสักการะบูชา พญานาคปู่พุทธชงนาคราช
เอาละครับตอนนี้เพื่อนๆครับเรามาเจอปู่นะครับ ปู่ผู้ชงนาคราชแล้วตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปู่กันเลยดีกว่านะครับ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีความสุขมีความเจริญขอให้ร่ำรวย ขอให้ปู่นี้จงคุ้มครองปกปักรักษาพวกเรากันทุกคนด้วยนะครับ ครับเราก็ขอพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับปู่ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในถ้ำตรงนี้นะครับ เป็นถ้ำนาคราชนะครับ
ปู่นั่งเย็นสบายปู่ไม่ร้อน
หินนี้เป็นหินธรรมชาติจริงๆนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับปู่ผู้ชงก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็มี ลูกแก้ววิเศษนะครับ บริเวณในถ้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับจากที่เราได้สัมผัสได้ว่าที่ตรงนี้ มีอาถรรพ์และแรงมากนะครับ ก็ต้องขอแก่เจ้าป่าเจ้าเขานะครับผู้รักษาขุนเขาแห่งนี้ ได้มาเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณถ้ำปู่พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่พญานาคราชเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีเวลานะครับก็เดินทางติดตามพวกเรามาที่ วัดแห่งนี้ได้เลยนะครับมากันได้ทุกวันมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับมาเข้าถ้ำ แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปู่นาคราชกันนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมภายในแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อพุทธโสธรกันด้วยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าปู่นาคราชนะครับแล้วก็พร้อมทั้งจะมาขอพรกับหมออาชีวกะโกมารภัจจ์หรือว่าหมออาชีวกนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาขอพรเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราจะเข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์กันนะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณด้านซ้ายก็เป็นหลวงปู่สดนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวาก็เป็นหลวงปู่มั่น ที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะคือมาไหว้พระพร้อมกันค่ะ
ครับช่วงนี้ อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆไปน้อมสักการะบูชาขอพรแล้วนะครับช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็ขอพรเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ด้านอื่นต่อไปนะครับ วันนี้เราได้ทั้งความสุขได้ทั้งบุญพร้อมๆกันเลยครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเลยนะครับ
เกิดจากที่เรา ได้แสงเข้า จะไหลเป็นทองเปลวนั่นแหละ ไอ้พวกนั้นก็เป็นสายแร่ทอง แบบน่าจะรวยนะ พวกขุดทอง
ครับหลังจากที่อาจารย์หญิงได้พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตอนนี้เหนื่อยแล้วมานั่งพักผ่อนกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อ
ค่ะ นั่งลมพัดเย็นสบาย
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาพวกเราเดินออกจากถ้ำภายในแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำเพชรต่อไปนะครับ สำหรับบันไดนี้ก็เป็นลักษณะ บันไดที่จะขึ้นไปถ้ำส่องดาวนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณถ้ำเพชรนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ถ้ำเพชรกัน
ค่ะเดี๋ยวจะไปที่ถ้ำเพชรกันนะคะ นู่น
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆที่จะเข้าไปในถ้ำเพชรกันนะครับ
ขึ้นไปข้างบนค่ะ ตอนนี้พักเลยก่อน
ครับตอนนี้ผมอาจารย์นัทรู้สึกเหนื่อยนะครับ เดินสู้หนุ่มๆสาวๆเขาไม่ได้นะครับ เอาไปต่อครับ ตอนนี้พวกเรากำลังไต่บันไดขึ้นไปที่ถ้ำเพชรกันนะครับ
ตรงนี้เราอยู่แค่ปากถ้ำค่ะ ปากถ้ำมันเล็กลงลำบาก
ครับช่วงนี้พวกเราก็มาอยู่ที่บริเวณปากถ้ำเพชรนะครับ ลงลำบากมากเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมเยี่ยมชมแค่บริเวณปากถ้ำกันแล้วกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณปากถ้ำที่เราจะลงไปนะครับ ต้องคนตัวเล็กจริงๆนะครับ ถ้าคนตัวโตลงลำบากเนี่ยรูถ้ำมีเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปล่องที่ลงมองเห็นลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับข้างล่างนะเป็นพื้นล่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ นี่ก็คือพื้นล่างนะครับพื้นล่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ ก็ลงไปก็ลึกพอสมควรนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะครับ ส่วนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมานั่งอยู่ที่บริเวณปากถ้ำนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้แต่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับ กับปู่พญานาคราชที่เฝ้าดูแลถ้ำแห่งนี้แหละครับ เราไม่สามารถจะลงไปได้เพราะว่าถ้ำนี้ปากถ้ำแคบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการ พัฒนามากมายเลยนะครับ เพราะว่าก้อนหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเนาะ
ตอนนี้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือช่วงบริเวณปากถ้ำรอบๆนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณปากถ้ำจริงๆอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับเพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปู่พญานาคราชกันเลยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เราขอพรกันแล้วนะครับ นี่ก็คือบริเวณหน้าถ้ำทั้งหมดนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อทางวัดได้สำรวจถ้ำเป็นที่เรียบร้อยที่ผ่านมานะครับ ก็ มีผู้คนลงไปบ้างนะครับ แต่น้อยมากเลยนะครับ
โอ้ยป๋าต้องลงไปข้างล่างนั่นน่ะ
ครับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับ เยี่ยมชมบริเวณตรงนี้ นี่ก็คือบริเวณสถานที่ปากถ้ำ เราเยี่ยมชมป่าที่เป็นธรรมชาติกันก่อนนะครับ ที่อยู่บริเวณถ้ำเพชรนะครับ
เป็นต้นไม้ป่าเห็นไหม
ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยเนาะ เขียวชอุ่มเลย
มีบอลมีอะไรด้วย
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเที่ยวตามป่าตามเขานะครับ
ชอบผจญภัยว่างั้นนะ
ชอบผจญภัยหรือว่าชอบแบบลักษณะคือผาดโผนนะครับ
ค่ะปีนเขา
มาเที่ยวที่วัดเขาแห่งนี้ได้เลยนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอุปคุตพระบัวเข็มแล้วนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงกลางอ่างน้ำตรงนี้นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากเพื่อนๆและผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกลับมาที่วัดถ้ำเขาประทุนกันใหม่นะครับ
ค่ะ เพราะว่าหมดเรี่ยวหมดแรงขึ้นเขาไหว้พระ ปีนบันไดโอ้ไปทุกที่เลย
ครับก็วันนี้ถามว่าสาหัสสากันไหมไม่สาหัสสากันนะครับ แต่ค่อนข้างว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเข้าถ้ำแล้วก็ขึ้นบันไดไต่ถ้ำแล้วก็มุดเข้าไปในถ้ำไปหลายๆที่เลยครับ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป น้อมสักการะบูชาขอพรพระศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมอาจารย์นัทอ่อนแรงซะแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะเดินขึ้นเขาเยอะ เดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากก่อนนะครับ คลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Nasiri Temple ตรงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ